กราบลงมา กราบ ครับ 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 ครับ
แห่เพิ่นยังบ่ย่าน
สิ้นแล้ว สิ้นแล้ว
อ้าว ถวายผ้าไตรลูก สาธุ บ่แม่นขอคืน กราบลูกกราบ เออ สาธุ โอ้ เออ เอากราบก่อนลูก
เอา จับลงดี กราบลง กราบ เอา จับลงดี กราบ จับลง จับ กราบดี กราบดี เอา
ตอนนี้เราจะพาน้องดาวพ่อทองนะคะ ไปถวายผ้าไตรนะคะ โอ้ นู่นนะคะ ตรงพิธีการอยู่หน้าโบสถ์นะ
เป็นยังไง และพระทองสิงห์ก็
สายพระอาจารย์มาฮอดก่อน
ตอนนี้ได้ลงสรงน้ำท่านพระครูคมสวรรค์ครูอาจารย์เจ้าอาวาส
สวัสดีครับ
ผู้รับพระเจ้าภาพภาวนาถวายผ้าไตร
มาครับผม สวยๆ ครับ ครับ ดี มา ครับ
เพิ่นยังอาบน้ำอยู่
บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง คือไม่สร้างสรงน้ำอาจารย์ก่อน สร้างสรงน้ำอาจารย์ก่อนก็ได้ครับ ครับ ได้ครับ มาดามมาสรงน้ำอาจารย์ก่อนมา มาทอง มาน้ำมาทอง เอง มาหา เปิดเป้าเลยตัวนั้น ครับ ใส่น้ำ น้ำ กราบลงมา กราบ กราบ ครับ ครับ ครับ
เออ นะ เอาน้องดาวกับพ่อทองมาสรงน้ำพระอาจารย์นะคะ
กินบ่ได้ อ้อยลำแน่น หวานกับบ่หวาน กุย
น้องดาวจะมาถวายผ้าไตรแล้วนะคะ ตีรถค่ะ บ่เป็นหยังดอก แต่รถแห่เพิ่นยังบ่ย้าน
สิ้นแล้ว สิ้นแล้ว
อ้าว ถวายผ้าไตรลูก สาธุ บ่แม่นขอคืน กราบลูกกราบ เออ สาธุ
ลงจังลงหนองหมดแล้ว ลงเขื่อน
พิธีช่วงเช้า พิธีช่วงเช้าก็จะประมาณนี้นะคะ รอช่วงบ่ายนะคะ นั่นเด้ ดาวไปกินก๊อกนั่นเด้ ไรบ่นะคะ พิธีช่วงเช้าก็มีประมาณนี้นะคะ FC ส่วนช่วงบ่ายนะคะ ก็จะเป็นพิธีแห่นะคะ นี่ นะคะ บริเวณงานนะคะ ช่วงบ่ายเราก็จะไปตั้งขบวนอยู่ที่อำเภอนะคะ ก็ไม่ไกลจากวัดมากนะคะ นายบ่กินน้ำเหรอ บ่กินน้ำบ่ลูก
บอกลุงดำวัดชัดอันนี้เลย
มากินน้ำพักเบรกนะคะพิธีการช่วงเช้าก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรอดูช่วงบ่ายนะตอนช่วงเราแห่นะคะ สิไม่ญาติลูกอีกได้บาทนี่
กราบอาจารย์สักทีก่อน
เอาได้ยินว่ากราบพระอาจารย์ก่อนสิไปอีกละกินน้ำมันอิ่มก่อนลูก กินน้ำมันอิ่มก่อน งานช่วงเช้านี้แบบกระทันหันนะคะ <laughs> งานช่วงเช้าแบบกระทันหันนะคะ เอาไปกราบพระอาจารย์ก็ลูกไป นี่ทั้งนี้มันไหลแห้งกว่าหวะ ไปลูกไปหาพ่อไปไปกราบพระอาจารย์ก่อนไป ไปกราบพระอาจารย์ก่อนครับ ไปหมุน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  โอ้เออเอากราบก่อนลูก
เอาจับลงดิกราบลงกราบเอาจับลงดิกราบจับลงจับกราบนี่ลูกกราบนี่เอา
สาธุ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีค่ะ